สวัสดียามเย็นครับผมวันนี้ก็พามาลงข่ายเหมือนเดิมครับผม หรือทางภาคอีสานเขาเรียกมองนะครับมองหรือว่าด่างอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็5 เซนครึ่งครับผม ข่าย5 เซนครึ่งก็ลงในคลองนะครับน้ำลึก นู่นครับน้ำเข้านาหมดเลยนะ มีคนมาลงนะครับพายเรือลงอยู่เสียดายครับเราไม่มีเรือ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเอานี้แหละ ถ้ามีเรือลงก็แจ๋วเลยนะครับทีนี้เราไม่มีเรือครับก็เอานี้แหละ ลงในนาครับเดินลงมันสวะมันลอยขึ้นมาติดนะ มันลงลำบากครับผม เอาครับเดี๋ยวลงกันเลยครับผมนี่ครับผมเอากลับบ้านก่อนครับครึ่งหนึ่ง ย้ำได้ครึ่งนี้โอ้โหหลายโลครับเยอะมาก นี่เอากลับก่อนนะครับครึ่งหนึ่งเอาไปให้เด็กๆมาเอากลับ เด็กแก่ <laughs> สวัสดียามเช้ากันอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับผม ก็พายามค่ายครับ สงสัยจะโดนปลาใหญ่หรือเปล่านะครับเนี่ย เนาะ ท่านผู้ชมครับผมผูกไว้ตรงต้นไม้นี่นะครับเนี่ย เนาะ ผมผูกไว้นะครับตรงต้นไม้นี่เลย ไม่รู้ปลาอะไรดึงนะครับ ดึงแรงน่าดูเลยท่านผู้ชมดูดิเนาะ เนี่ยผูกไว้ต้นไม้ต้นนี้ ท่านผู้ชมดูเอา เดี๋ยวผมค่อยมายามนะครับผมไปยามฝั่งนู้นก่อน นู่นนะครับผม ที่เดิมผมนะครับนู่นนะครับต้นยูคาลิปนู่นนะ เดี๋ยวผมไปยามตรงนู้นมาก่อนครับค่อยมายามตรงนี้ทีหลังนะครับเก็บเลื่อยมานะครับไปครับผม นี่หวดแรกครับ ยกให้ดูก่อน ไม่ได้โม้ครับติดติดกันเลยครับเป็นพวงนี่ เต็มครับ แจ๋ว ท่านผู้ชมครับติดดีน่าดูเลยครับนี่ครับ ปลาดุกเราก็ติดนี่เห็นไหม โอ้ ติดดีครับ ติดเรื่อยๆติดตลอดเลยนะท่านผู้ชมดูเอา ดูดูเห็นไหม ติดทิ้งช่วงแล้วหนู ติดดีครับท่านผู้ชม นี่ครับเห็นไหม โห แจ๋วครับ แจ๋วแจ๋ว เอาครับเดี๋ยวผม เก็บไปเรื่อยๆก่อนโหเยอะครับวันนี้ นี่ครับเพิ่งเริ่มต้นนะเพิ่งแค่ตรงนี้เองนะครับนี่ แค่ตรงนี้เองนะหัวอยู่ตรงนี้โอ้โห งานนี้งามไส้นะครับทุนจมทั้งไอ้นี่เลยนะ ทุนผมจมหมดเลยนะครับ เนี่ยทุนดำๆเนี้ยจมหมดเลย สงสัยจะติดดีครับ โอ้ท่านผู้ชมครับ ติดดีจริงๆครับผม นี่ เป็นพวงครับติดเป็นไงโอ้โห ติดตลอดเลยนะครับท่านผู้ชมทิ้งช่วงไม่ได้เลยอ่ะทิ้งช่วงไม่ติดครับ นี่ครับ นี่ครับโหปลาตัวใหญ่เนี่ยตัวนี้ ดู นี่ครับนี่ตะโกครับ นูนครับโหติดเป็นพวงครับผม โอ้ติดเยอะครับติดหลาย หลายเลย โอ้นี่ก็เก็บมาครับนี่ฮะยังไปไม่ถึงไหนครับยังอยู่ตรงรถนี่อยู่เลยนะ นี่ครับ ก็ได้เยอะครับนี่ โอ้ ไม่ต่ำกว่า 3-4 โลครับ ปลาดุกตะเพียนครับ เยอะมากครับผม โอ้เดี๋ยวสงสัยต้องโทรให้ที่บ้านมาเอาปลากลับไปก่อนเลย <laughs> เยอะเกินครับ เอาครับเดี๋ยวเก็บกันต่อ นี่ครับมุมครับโอ้โหตัวใหญ่ด้วยนี่ ตะเพียนตัวใหญ่ๆครับ ไซส์สวยๆแล้วนะครับท่านผู้ชม ดูครับติดนี่มุมพอดีครับ ชายฝั่ง จะติดดีครับนี่ดูตัวครับโอ้โหสวยๆนะครับ นี่ครับ ติดดีครับท่านผู้ชม ยกให้ดูหน่อยนะ ยกตีนขึ้นมาเลยตีนคายครับ ดูเห็นไหมติดข้างบนดูครับดู เป็นฟูงเลยครับดูท่านผู้ชมดูเอา ครับ มุมมันติดดีครับดีอ่ะ นี่ครับโหติดดีครับ ถือว่าใช้ได้ นี่ปลาอะไรครับเนี่ยโอ้โหปลาดุกอีกแล้วครับนี่ ติดเยอะเลย ตูน ขาวๆปลาเลยครับ โอ้โหนี่ตะเพียนใหญ่ สายใหญ่ครับเนี่ยไม่เล็กๆนะครับ แล้วนู่นติดปลาอะไรกันนะปลาช่อนก็ติดครับนั่นโอ้โห คางปลาช่อนปลาอะไรเนี่ยโอ้โหปลาดุกโอ้โห ท่านผู้ชมครับติดขนาดนี้ นี่เพิ่งได้ครึ่งเดียวครับ รถผมจอดอยู่ตรงนู้นนะ เก็บมันได้ครึ่งเดียวครับ โอ้โหน้ำบานเลยสายใหญ่นะครับตะเพียน ดูเอาครับนี่ ขาย5 เซนครึ่งครับติดตะเพียนไซส์ใหญ่โอ้โหแจ๋ว เอาครับ เดี๋ยวผมก็จะเก็บไปเรื่อยๆก่อน โอ้เยอะมากครับวันนี้ ติดเยอะครับ มหาศาลครับวันนี้ นี่ครับโอ้โห นี่ก็ไม่ต่ำกว่า 5-6 โลมั้งท่านผู้ชม เดี๋ยวต้องกลับบ้านก่อนรอบหนึ่งนะ โถคนมาเอาก็ไม่มีคนมาเอาครับ <laughs> โอ้ย ติดจัดเลยครับเมื่อคืนฝนตกด้วยไงเลยติดเยอะ นี่ครับผมเอากลับบ้านก่อนครับครึ่งหนึ่ง ยามได้ครึ่งนี้โอ้โหหลายโลครับเยอะมาก นี่เอากลับก่อนนะครับครึ่งหนึ่งเอาไปให้เด็กๆมาเอากลับ เด็กแก่ <laughs> เอาครับ ที่เหลือเดี๋ยวเราก็ต่อกันครับผมนี่ ไม่รู้ว่าครึ่งหลังจะติดดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงครับผม ครับให้ปลาเทใส่ถุงปลาเททิ้งเฉยๆเลยครับนี่โอ้โหอย่างว่านะคนแก่ ใช้ไม่รู้เรื่อง ครับก็เกือบครึ่งถุงปุ๋ยครับผม จัดไป ที่เหลือลุ้นกันต่อครับว่าจะได้ครึ่งถุงปุ๋ยหรือเปล่าครับผมไป ท่านผู้ชมครับนี่ครับหลังจากที่ว่าเอาไปเมื่อกี้นะครับเนี่ยเอาไปไว้บ้านแล้วนะ <laughs> เพิ่งจะปลดได้3ตัวครับก็ยังติดดีอยู่นะ นี่ครับไอตัวนี้เน่าแล้วเนี่ยใช้ไม่ได้แล้วเนี่ยใหญ่ด้วย โหเสียดาย นี่ครับก็ยังติดดีเหมือนเดิมเลยมั้งมองดูครับนี่ ยังติดตรงพวงๆอยู่นะ ไม่รู้ข้างหน้าจะเป็นยังไงครับ โอ้ก็ยังติดอยู่ครับติดอยู่ครับดู มีติดอยู่นะเห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ยังติดอยู่ครับนี่ ดูอีกตัวครับเนี่ย เอาครับเดี๋ยวไปกันเรื่อยๆไป โอ้นี่มาได้ครึ่งทางแล้วครับ ก็ยังติดดีอยู่ครับนี่ โอ้โหปลาอะไรเนี่ยปลากระดีเน่าแล้วมั้ง <laughs> ดูครับโอ้โหเป็นพวงเหมือนเดิมครับติดดูดิ ติดดีครับโอ้โหนู่น โอ้โหติดอย่างนี้ท่านผู้ชมดูเอา โอ้วันนี้ไม่ได้20 โลไม่รู้จะว่าไงแล้วท่านผู้ชม ดูเอาครับนู่น โอ้โหดูดิ โอ้ยังไม่หมดนะเนี่ย เป็นพุ่มพวงครับ ติดแบบนี้ไม่ได้20 โลไม่รู้จะว่าไงแล้ววันนี้ โอ้ขนาดหนักครับ โอ้เอาครับเดี๋ยวผมต้องรีบแล้วเหมือนฝนจะตกครับท่านผู้ชม ฝนเริ่มลงเม็ดครับ โอ้ท่านผู้ชมครับไม่ค่อยทายชมนะครับเพราะว่าดูเหมือนฝนลงเม็ดหน่อยๆด้วยครับ แล้วก็ลมแรงครับเนี่ยดูคลื่นน้ำครับท่านผู้ชม ถือว่าพอสมควรเลยปลาติดดีนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ค่อยติดนะ ที่ไม่ได้ถ่ายชมนะครับเนี่ย ดูติดนะครับเป็นพวงเหมือนเดิมแหละครับ ติดโอ้โห บานเยอะ โอ้ดูดิครับเนี่ยขาวๆนู่นเนี่ย เยอะแยะเลยครับติดท่านผู้ชม ติดหลายครับ ลมก็แรงด้วยนะครับเนี่ย วันนี้นะเฉียด20 โลครับท่านผู้ชม นี่ครับ รอบแรกผมเอาไปแล้วนี่รอบสองนะครับท่านผู้ชม รอบนี้ครับยังเหลืออีกหน่อยครับเนี่ยรถจอดอยู่เนี่ย ท่านผู้ชมครับและแล้วครับฝนก็ตกนะครับวันนี้ครับผม ฝนตกแล้วครับ ก็โอเคครับไม่ได้ถ่ายชมครับผมฝนตก ลุยฝนกันเลยทีเดียว ปลาก็ติดอยู่เรื่อยๆครับติดดีนะท่านผู้ชม ดูเดี๋ยวติดดูอีกตัวนึง เดี๋ยวครับเดี๋ยว ติดดีครับถือว่าติดดีใช้ได้เลยวันนี้ นี่ผลงานครับ นี่ครับผม รอบนี้ก็โอ้โห เยอะครับเนี่ยเยอะเยอะเยอะเลยครับ เอาครับผมรถอยู่ตรงนี้ครับนี่นะรถจอดตรงนี้เดี๋ยวเสร็จแล้ว ฝนตกครับเดี๋ยวต้องรีบไปนั่นก่อนเอาโทรศัพท์ใส่ถุงไว้ก่อนครับฝนตก นี่ครับผลงานรวมครับผมเอ้ยไม่ใช่รวมครับผลงานรอบสองครับผม รอบแรกผมเอากลับบ้านไปแล้วนะรอบหนึ่งอะ รอบนึงเอากลับไปรอบแรกเอากลับไปก็10เกือบ10 โลนะ6-7 โลได้ รอบนี้ก็น่าจะร่วม10 โลครับผม ก็ หาอยู่หากินครับตามท้องไร่ท้องนาน้ำมันท่วมครับผมก็เลย ลงข่ายครับผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับวันนี้ก็ถือว่าได้เยอะอยู่ ผลงานดีครับ ข่ายถุงเดียว ข่าย5 เซนครึ่งนะครับ ที่ลง ก็ถือว่าได้เยอะ เยอะเลยครับ <laughs> ช่วงนี้น้ำท่วมปลาติดดีครับผมก็ได้ดีกันทุกคนนะครับ ใครมาลงก็ได้เยอะทุกคนนะ เขาก็กลับกันหมดแล้วเหลือผมคนเดียวเลย <laughs> เหมือนจะได้เยอะกว่าเขาไง <laughs> ไข่ใหญ่ก็ลงได้ครับ10 เซน12 เซนลงได้หมดนะก็ได้ปลาทุกคนนะครับ เขาก็พอได้กัน ก็2 รอบก็เกือบ20ก็ถือว่าพอได้นะใช้ได้เลย ก็โอเคอยู่ครับ พออยู่พอกิน นี่ก็กินได้หลายวันอยู่น่าจะ ไม่ได้กินหลายวันแล้วครับได้ขายด้วยนะครับเนี่ย ก็โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาลงนะครับถ้ามีเวลาลงผมก็ลงได้ทุกวันนะ ได้ปลากินได้ปลาขายทุกวันแหละครับ ก็โอเคครับสวัสดีครับผม